เธอเหลือเวลาเพียง5 วันจะมีชีวิต แต่เด็กชายคนหนึ่งทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด สวนลึกลับดอกไม้สีม่วงและความลับที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ คุณคิดว่าความรักและชีวิตจะอยู่รอดได้หรือไม่ กดดูเพื่อค้นหาความจริงก่อนที่จะสายเกินไป กลางคืนที่เงียบสงัดเสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงแผ่วเบา แสงไฟจากคฤหาสน์หลังใหญ่ของตระกูล เทวรักษ์ส่องออกมาอย่างอบอุ่น แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความหนาวเย็นที่ไม่อาจมองเห็น ลินา ลูกสาวมหาเศรษฐีผู้มีทุกอย่างในชีวิต กลับนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยแววตาว่างเปล่า แพทย์บอกกับเธอว่าเธอเหลือเวลาเพียง5 วัน เพียง5 วันที่เธอจะได้หายใจได้ยิ้มได้มองโลกใบนี้ หัวใจของเธอเต้นช้าลงทุกวัน และทุกครั้งที่เธอหลับตาเธอกลัวว่าจะไม่มีวันลืมตาขึ้นมาอีก ในคืนนั้นเธอลงจากห้องหรูแอบเดินออกจากคฤหาสน์ รองเท้าแตะพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในโถงทางเดินที่เงียบงัน เธอต้องการเห็นชีวิตจริงก่อนตาย ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกขังอยู่ในกำแพงทอง จนกระทั่งเธอเดินไปถึงตรอกเล็กๆหลังเมือง กลิ่นควันไฟจากเตาถ่านลอยคลุ้งในอากาศ เสียงเด็กหัวเราะเสียงหมาเห่าเสียงจานกระทบกันดังแผ่วๆ ที่นั่นเธอพบก้อง เด็กชายยากจนในเสื้อเก่าขาดแต่รอยยิ้มกลับสดใสกว่าใคร เธอมาทำอะไรที่นี่ เขาถามพร้อมยื่นข้าวปั้นให้โดยไม่ลังเล ลินาจับข้าวปั้นนั้นไว้ในมือของเธอสั่นเล็กน้อย มันเป็นครั้งแรกที่เธอได้กินข้าวที่ไม่ถูกจัดมาในจานหรู รสชาติเรียบง่ายแต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาด ดวงตาของเธอเริ่มพร่าน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ก้องพาเธอเดินไปดูบ้านของเขา เพิงไม้หลังเล็กมีเพียงหลอดไฟดวงเดียวส่องแสงจางๆ แม่ของก้องนอนป่วยอยู่บนเสื่อเก่าเสียงหายใจแผ่วเบา ลินายืนมองนิ่ง หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอเข้าใจคำว่ามีชีวิต ครั้งแรกในคืนนั้น วันต่อมาเธอกลับไปหาก้องอีก เธอพาอาหารยาและเสื้อผ้ามาให้ แต่เด็กชายกลับยื่นกล่องไม้เก่าๆให้เธอแทน ถ้าเธอไม่สบายใจเปิดมันดูตอนพระอาทิตย์ตก เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม ในวันที่5วันที่หมอบอกว่าเธออาจจะไม่รอด ลินานั่งอยู่ที่ระเบียงมองท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากทองเป็นส้ม มือของเธอสั่นขณะเปิดกล่องไม้ ข้างในมีเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เล็กๆ กับกระดาษที่เขียนว่า ปลูกมันไว้แล้วเธอจะมีชีวิตอยู่ต่อในสิ่งที่งอกงาม เธอหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวใจของเธอเบาลงแต่แสงตาเธอกลับสว่างกว่าที่เคย เธอค่อยๆเอาเมล็ดพันธุ์นั้นไปฝังไว้ในสวน ดินเย็นๆสัมผัสปลายนิ้วเธอ เธอพูดกับมันเบาๆว่าโตขึ้นแทนฉันนะ รุ่งเช้าวันต่อมา แม่บ้านพบร่างของลินานอนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่เพิ่งถูกปลูก มือของเธอยังจับจอบเล็กไว้แน่น และบนใบหน้ามีรอยยิ้มสงบงามราวกับคนที่ฝันดี หลายเดือนต่อมา ดอกไม้จากเมล็ดนั้นเบ่งบานเป็นสีม่วงสด และในทุกครั้งที่ก้องมองมันเขามักจะยิ้มพร้อมพูดเบาๆ เธอยังอยู่ตรงนี้ในทุกลมหายใจของฉัน ฤดูฝนผ่านไปอย่างเชื่องช้า กลิ่นดินชื้นและเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสี กลายเป็นเสียงที่ก้องได้ยินทุกครั้งที่คิดถึงลินา เขายังคงเดินทางไปที่สวนหลังคฤหาสน์ทุกวัน แม้ยามที่ฝนตกหนักจนรองเท้าเปียกโชก เพียงเพื่อจะได้เห็นดอกไม้สีม่วงที่เธอฝากไว้ ต้นไม้ต้นนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ กลีบดอกบางเบาเปล่งแสงสะท้อนแสงอาทิตย์ราวกับมีชีวิต และทุกครั้งที่ลมพัด กลีบดอกก็ไหวเหมือนมือของใครบางคนกำลังทักทาย เธอยังอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหม ก้องกระซิบเบาๆ แววตาของเด็กชายเต็มไปด้วยทั้งความเศร้าและความศรัทธา วันหนึ่งเขาเห็นชายในชุดสูทดำยืนอยู่หน้าสวน ชายคนนั้นคือคุณเทวราช พ่อของลีนา ใบหน้าทรงอำนาจของชายผู้นั้นดูเหนื่อยล้า ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่คล้ายคลึงกับลูกสาวของเขาในวันสุดท้าย เธอคือเด็กที่ลูกสาวฉันพูดถึงหรือ เสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงด้วยรอยสะเทือนใจ ก้องพยักหน้าช้าๆก่อนยกมือไหว้อย่างเกรงใจ ครับผมแค่ช่วยเธอปลูกต้นไม้ไว้ คุณเทวราชเดินเข้ามาใกล้ มองดอกไม้ที่กำลังไหวตามสายลม แววตาแข็งกร้าวของเขาเริ่มสั่นไหว ก่อนเธอจะจากไปเธอพูดถึงเด็กชายที่ทำให้เธอรู้ว่าชีวิตคืออะไร ฉันไม่เคยเข้าใจจนได้มายืนตรงนี้ เขาหยุดพูดเสียงหายใจแผ่วเบา มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปแตะกลีบดอกไม้ ความอบอุ่นแผ่วเบาแผ่ซ่านขึ้นมาทันที เธอรักเธอมากนะ เขาพูดเบาๆ และเธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าความร่ำรวยไม่ได้มีค่าอะไรเลยถ้าหัวใจว่างเปล่า ก้องเงยหน้ามองชายคนนั้น น้ำฝนเริ่มตกอีกครั้งหยดน้ำไหลผ่านแก้มทั้งคู่ แต่ไม่มีใครหลบทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้ฝนซึมลงบนผืนดินที่ลินาฝังเมล็ดไว้ จากวันนั้นคุณเทวราชเริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่ชายผู้สั่งการเย็นชาอีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่เปิดบ้านให้เด็กยากจนได้มาเรียนหนังสือ และก้องก็เป็นคนแรกที่เขาขอให้มาช่วยดูแลสวนแห่งนั้น ทุกเช้าก้องจะรดน้ำต้นไม้ด้วยมือของตัวเอง บางวันเขาได้ยินเสียงลมพัดเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ เสียงนั้นอ่อนโยนจนหัวใจอบอุ่นขึ้นมาเอง ขอบคุณนะที่ยังไม่ลืมฉัน คืนหนึ่งแสงจันทร์ส่องลงมาทาบบนกลีบดอกสีม่วง ก้องเห็นเงาเลือนรางของหญิงสาวในชุดขาว เธอยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ยิ้มอย่างอ่อนโยน ผมของเธอปลิวไปตามลมดวงตาเต็มไปด้วยแสงที่อบอุ่น ก้องขยับเข้าไปช้าๆ แต่เงานั้นค่อยๆเลือนหายไปพร้อมสายลม เหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกไม้ที่อบอวลอยู่รอบตัว เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เกินกว่าคำอธิบาย หลายปีต่อมา สวนแห่งนั้นกลายเป็นสวนลินา ผู้คนมากมายเดินทางมาชมดอกไม้ที่เบ่งบานไม่มีวันร่วงโรย บางคนบอกว่าถ้าได้ยืนใต้ต้นไม้ตอนรุ่งสาง จะได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงสาวแว่วผ่านสายลม และในทุกเช้าตรู่ ชายหนุ่มในเสื้อเก่าๆจะยืนรดน้ำต้นไม้ต้นเดิม สายตาเขาเต็มไปด้วยความสงบ เพราะในหัวใจของเขา เธอยังไม่เคยจากไปเลย เสียงลมพัดผ่าน กลีบดอกไม้ปลิวตาม เหมือนคำสัญญาที่เธอเคยพูดไว้ในวันสุดท้าย หลายปีผ่านไปหลังจากสวนลินากลายเป็นที่รู้จัก ชื่อของหญิงสาวผู้จากไปและเด็กชายยากจนผู้ปลูกดอกไม้แทนหัวใจ ได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่อบอุ่นใจในหมู่คนเมือง ก้องในตอนนี้โตเป็นหนุ่มเต็มตัว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งเวลา แต่ในแววตายังคงมีประกายแห่งความศรัทธา เช่นเดียวกับในวันแรกที่เขาได้รู้จักกับลินา ทุกเช้าเขายังคงตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เดินเท้าเปล่าผ่านทางเดินดินที่ชุ่มน้ำค้าง ในมือถือบัวรดน้ำเหล็กเก่าใบเดิม น้ำค่อยๆไหลออกมาช้าๆเหมือนจังหวะหัวใจของคนที่ไม่เคยลืมอดีต เสียงนกเริ่มขับร้องเบาๆ กลีบดอกสีม่วงไหวไปตามสายลมยามเช้า และแสงแดดยามรุ่งสางสะท้อนละอองน้ำเป็นประกาย ราวกับว่าดอกไม้เหล่านั้นกำลังมีชีวิตอย่างแท้จริง ในมุมหนึ่งของสวนมีศาลาไม้เล็กๆ ภายในมีรูปถ่ายของลีนา รอยยิ้มในรูปยังคงสดใสเหมือนเดิม ใต้รูปนั้นมีแผ่นป้ายจารึกคำเพียงสั้นๆว่า เธอจากไปเพียงร่างกายแต่หัวใจยังเบ่งบานในทุกสิ่งที่งอกงาม ทุกครั้งที่ก้องมองมันเขามักจะยิ้มเบาๆ แต่ในดวงตานั้นมีหยาดน้ำใสสะท้อนแสงอาทิตย์ วันหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในสวน แต่งตัวเรียบร้อยใบหน้าคุ้นๆ เขายกมือไหว้ก้องก่อนยื่นกระดาษเก่าใบหนึ่งให้ ผมเป็นเพื่อนเก่าของคุณลินาเธอฝากจดหมายฉบับนี้ไว้ก่อนจะจากไป เสียงของชายหนุ่มสั่นเบาๆ ก้องรับจดหมายมาด้วยมือที่สั่น กระดาษเก่ามีกลิ่นอ่อนๆของน้ำหอมที่เขาจำได้ดี เขาค่อยๆเปิดออกอ่านทีละบรรทัดด้วยหัวใจที่เต้นแรง ถึงก้อง ถ้าเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าเวลาของฉันหมดไปแล้ว ฉันอยากขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความสุขไม่ต้องซื้อด้วยเงิน เธออาจไม่รู้แต่ฉันเคยกลัวการตายมาก แต่เมื่อได้เจอเธอฉันเข้าใจว่าชีวิตสั้นแค่ไหนก็ยังมีค่าถ้าใช้มันเพื่อใครสักคน ถ้าวันหนึ่งเธอปลูกต้นไม้จนเต็มสวนนี้ฉันอยากให้เธอยิ้มแล้วบอกตัวเองว่าเธอทำสำเร็จแล้ว ก้องอ่านถึงบรรทัดสุดท้ายน้ำตาไหลอาบแก้ม เขายกกระดาษแนบอกเหมือนกลัวว่ามันจะหายไป ลมเย็นพัดผ่านดอกไม้รอบๆสั่นไหว และเขาเหมือนจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาในอากาศอีกครั้ง ลินา เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เสียงนั้นแผ่วราวกับกลืนหายไปในสายลม แต่กลับได้ยินเสียงตอบกลับจากใจของตนเอง เสียงที่อบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนวันแรกที่ได้พบกัน หลายปีต่อมา สวนลินากลายเป็นมูลนิธิช่วยเหลือเด็กยากไร้ ชื่อของเธอถูกจารึกไว้บนป้ายหินอ่อนตรงทางเข้า และก้องกลายเป็นผู้ดูแลหลักของที่นั่น เด็กๆหลายคนที่เคยหิวโหย วันนี้กลับหัวเราะเสียงดังท่ามกลางดอกไม้สีม่วงเต็มสวน ก้องมักเล่าเรื่องของหญิงสาวที่เหลือเวลาเพียง5 วันให้พวกเขาฟัง และทุกครั้งที่เล่าจบเด็กๆจะเงียบลง เหมือนกำลังฟังเรื่องราวของปาฏิหาริย์ที่เกิดจากหัวใจ คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองดูดวงจันทร์เต็มดวงที่ลอยอยู่เหนือฟ้า แสงสีเงินสะท้อนลงบนกลีบดอก เหมือนประกายตาของลินาที่เคยมองเขาในคืนนั้น เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก เสียงลมพัดผ่านใบไม้ราวกับมีใครกำลังพูดอยู่ใกล้หู เธอทำได้แล้วก้อง ชีวิตฉันไม่สูญเปล่า เพราะเธอยังสานต่อให้มันงอกงาม ก้องยิ้มทั้งน้ำตา เขายกมือแตะที่อกตัวเองเบาๆ ลินาเธอยังอยู่ตรงนี้เสมอ และในคืนนั้นเอง ท้องฟ้าเหนือสวนลินาเต็มไปด้วยแสงดาวระยิบระยับ ราวกับว่าทุกดวงดาวกำลังยิ้มให้หญิงสาวผู้สอนให้โลกใบนี้เข้าใจว่า ความรักแม้จะอยู่เหนือความตาย ก็ยังงอกงามได้ในหัวใจของคนที่ไม่เคยลืม รุ่งเช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านกลีบดอกไม้สีม่วงที่บานสะพรั่งทั่วทั้งสวน ละอองน้ำค้างระยิบระยับราวกับคราบน้ำตาที่เปล่งแสงแห่งความสุข เสียงนกร้องประสานกันเป็นท่วงทำนองอบอุ่น และกลิ่นดอกไม้ลอยคลุ้งไปทั่วอากาศ ก้องเดินช้าๆผ่านแถวต้นไม้ที่ปลูกเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ มือของเขาแตะไปตามลำต้นราวกับกำลังทักทายเพื่อนเก่า รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความสงบที่ไม่ต้องพูดออกมา เขาหยุดอยู่หน้าต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในสวน ใต้ต้นนั้นมีแผ่นหินเล็กสลักชื่อ ลินาเทวรักษ์ ตัวอักษรส่องประกายเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบ ข้างล่างมีคำจารึกว่า ความรักแท้ไม่จบลงแม้ในวันที่ลมหายใจสุดท้ายหายไป เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง เด็กหญิงตัวเล็กในชุดนักเรียนเก่าถือถังน้ำในมือ คุณลุงก้องคะหนูรดน้ำตรงไหนดี ก้องหันมายิ้ม ตรงนี้เลยดอกไม้ของลินาชอบแสงเช้านะลูก เด็กหญิงหัวเราะเบาๆก่อนเทน้ำลงบนดิน กลิ่นดินสดใหม่ลอยขึ้นมาทันที เธอเงยหน้ามองก้องแล้วถามอย่างไร้เดียงสา คุณลุงลินาคือใครเหรอคะ ชายหนุ่มนิ่งไปชั่วครู่ สายตาเขามองไปที่ท้องฟ้าแล้วพูดด้วยเสียงอบอุ่น เธอคือคนที่สอนให้ลุงรู้ว่าความรักไม่ต้องใหญ่โตเหมือนคฤหาสน์ แค่ทำด้วยใจจริงมันก็ยิ่งใหญ่กว่าสมบัติทั้งหมดในโลกแล้ว เด็กหญิงยิ้มอย่างเข้าใจ งั้นหนูจะช่วยดูแลสวนนี้เหมือนคุณลุงนะคะ ก้องยิ้มกว้างขึ้นน้ำตาเอ่อในหางตา ลุงดีใจที่ยังมีคนอยากรักษาสิ่งที่ลินาทิ้งไว้ เวลาผ่านไปจนเที่ยงวัน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วสวน บางคนกำลังรดน้ำบางคนกำลังเก็บกลีบดอกไม้ที่ร่วง ในสายลมอ่อนนั้นมีความสุขลอยอยู่เต็มไปหมด และในขณะเดียวกัน มีชายชราผมขาวเดินเข้ามาในสวนอย่างเงียบๆ เขาคือคุณเทวราชในวัยชรา มือที่เคยแข็งแรงสั่นเล็กน้อยแต่แววตายังคงอบอุ่น ก้องรีบเข้าไปช่วยพยุง คุณลุงเทวราชมาดูสวนอีกแล้วหรือครับ ชายชราพยักหน้าเบาๆ ทุกครั้งที่ฉันมาที่นี่ฉันเหมือนได้เจอเธออีกครั้ง เขาเดินไปยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ ยกมือแตะที่ป้ายชื่อของลูกสาว ริมฝีปากเขาสั่นแต่มีรอยยิ้ม พ่อภูมิใจในสิ่งที่เธอทำไว้นะลินา เธอทำให้พ่อเข้าใจว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ในทรัพย์สิน แต่มันอยู่ในหัวใจของการให้ เสียงลมพัดเบาๆผ่านสวน กลีบดอกไม้ปลิวหมุนในอากาศราวกับกำลังโอบกอดทั้งสองคน ก้องมองภาพนั้นอย่างเงียบงัน หัวใจของเขาอุ่นวาบราวกับได้ยินเสียงของลินากระซิบข้างหูอีกครั้ง ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ตกเย็น แสงอาทิตย์ค่อยๆลาลับขอบฟ้า ดอกไม้ในสวนส่องสีม่วงระยิบในแสงสุดท้ายของวัน และในเงาอ่อนๆของค่ำคืน ปรากฏภาพเงาของหญิงสาวในชุดขาวเดินผ่านสวนด้วยรอยยิ้มบางๆ เธอยืนมองก้องและเด็กๆที่กำลังหัวเราะ เธอยกมือแตะกลีบดอกไม้เบาๆก่อนหลับตา สายลมอ่อนพัดผ่านร่างของเธอค่อยๆสลายไปกับแสงดาว แต่ดอกไม้กลับบานสะพรั่งยิ่งกว่าเดิม กลิ่นหอมอบอวลจนทั่วทั้งสวน นับจากวันนั้น สวนลินากลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเรียกว่าสวนแห่งชีวิต เพราะทุกครั้งที่ใครสิ้นหวัง เพียงมาเดินในสวนนี้ จะรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่คอยปลอบโยนหัวใจ และทุกค่ำคืนที่ลมพัด กลีบดอกสีม่วงจะปลิววนเหมือนสายลมหายใจของหญิงสาว ที่ยังคงอยู่ ไม่ใช่ในรูปรอยหรือเสียง แต่ในหัวใจของทุกคนที่ได้สัมผัสความรักของเธอ หลายปีต่อมา สวนลินากลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาเยี่ยม บางคนมาเพียงเพื่อพักใจบางคนมาเพื่อรำลึกถึงความทรงจำ และบางคนเพื่อมองหาความหวังที่เหมือนจะสูญสิ้น ก้องในตอนนี้กลายเป็นชายหนุ่มผู้สงบมั่น ผมเริ่มมีเส้นสีเทาแทรกขาวแต่สายตายังคงประกายอบอุ่น เขาเดินผ่านแถวต้นไม้ด้วยความเคยชิน มือของเขาสัมผัสลำต้นเหมือนทักทายเพื่อนเก่า เด็กๆหลายรุ่นเข้ามาช่วยงานในสวน บางคนไม่เคยรู้จักลินามาก่อน แต่เมื่อได้ยินเรื่องราวจากก้อง ทุกคนก็เรียนรู้ถึงคุณค่าของความรักและการให้ วันหนึ่ง ก้องเห็นเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งยืนมองต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยและหวัง คุณลุงต้นไม้ต้นนี้มีคนอยู่ข้างในหรือครับ เด็กชายถามด้วยน้ำเสียงใส ก้องยิ้มเบาๆไม่ใช่คนจริงๆหรอกลูก แต่มันคือหัวใจของใครบางคนที่ยังคงเต้นอยู่ในทุกกลีบดอกไม้ เด็กชายก้มมองพื้นก่อนยิ้มเล็กๆเขาเอามือแตะที่ลำต้นแล้วก็หัวเราะเบาๆโอ้โหมันเหมือนกับว่าเธอยังพูดกับผมอยู่เลย ก้องหัวเราะเบาๆนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ลินาทิ้งไว้ให้เรา ค่ำวันนั้น แสงจันทร์สาดส่องเหนือสวน เงาของต้นไม้ใหญ่ทอดยาวไปทั่วพื้นดิน เสียงลมพัดเบาๆผ่านกลีบดอกไม้ เหมือนเสียงกระซิบที่คุ้นเคย ก้องนั่งลงบนม้านั่งไม้ มองขึ้นไปยังฟากฟ้าเต็มไปด้วยดาว สายตาเขาเงยขึ้นแล้วพูดเบาๆลินาขอบคุณนะที่ทำให้ผมเข้าใจทุกอย่าง ทันใดนั้น กลีบดอกไม้สีม่วงปลิววนรอบตัวเขา เหมือนมืออ่อนโยนที่โอบกอด หัวใจเขาอบอุ่นจนแทบล้น และเขารู้สึกได้ว่าเธอยังอยู่เคียงข้าง ในวันรุ่งขึ้น ก้องตัดสินใจเขียนเรื่องราวของลินาและสวน เขาอยากให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่า ชีวิตสั้นแต่ความรักแท้ยั่งยืน เรื่องราวถูกพิมพ์ลงในหนังสือ ผู้คนต่างอ่านและซาบซึ้ง หลายคนที่เคยเศร้ามองเห็นความหวังใหม่ บางคนที่เคยล้มเหลวได้แรงบันดาลใจที่จะเริ่มต้นใหม่ และทุกครั้งที่ก้องเดินผ่านสวน เขาจะหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ วางมือบนลำต้น หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความรัก เสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียงแมลงกลางคืนในยามค่ำ ทุกเสียงเหมือนคำสัญญาที่ลินาเคยฝากไว้ ชีวิตอาจสั้นแต่หัวใจที่รักจะยังคงอยู่ตลอดไป และเช่นนั้น สวนลินาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่งอกงาม ของความรักที่ไม่รู้จักคำว่าตาย และของเด็กชายยากจนที่ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด จนเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครหลายคน รวมถึงชีวิตของเขาเอง เสียงลมพัดผ่าน กลีบดอกสีม่วงปลิวไหว ราวกับกระซิบเบาๆในค่ำคืนที่สงบ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ก้องหลับตาสูดลมหายใจลึก เขารู้ว่าความรักของลินาไม่เคยจางไป มันยังคงอยู่ในทุกลมหายใจทุกสายลมและทุกหัวใจที่ได้สัมผัสมัน และใต้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว ดวงหนึ่งส่องแสงเจิดจ้าเหนือสวนลินา ราวกับว่าเธอเฝ้ามองและยิ้มอยู่เสมอ ให้ทุกชีวิตที่ผ่านเข้ามาในสวนแห่งนี้ ได้รับทั้งความอบอุ่นความหวัง และความเชื่อว่าความรักแท้มีอยู่จริง ยูเซต ก้องยืนอยู่กลางสวนในยามค่ำคืน แสงจันทร์สาดผ่านกลีบดอกไม้สีม่วงทำให้สวนทั้งสวนดูเหมือนกำลังเรืองรอง ลมเย็นพัดผ่านใบไม้กระทบกันเป็นเสียงแผ่วเบา ทุกอย่างเงียบสงบราวกับเวลาหยุดหมุน เขาเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่สุด มือข้างหนึ่งวางบนลำต้น สายตาเขามองไปยังฟากฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ความทรงจำของวันแรกที่เขาได้พบลินากลับผุดขึ้นมาอีกครั้ง หัวใจเขายังคงเต้นแรงแต่ในความสงบมีความอบอุ่นแฝงอยู่ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง เด็กหญิงตัวเล็กที่เคยมาช่วยรดน้ำสวน เธอถือโถน้ำเล็กๆเดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง คุณลุงก้องหนูเห็นกลีบดอกไม้ปลิวเหมือนมีใครอยู่ข้างในค่ะ เด็กหญิงพูดด้วยความตื่นเต้นปนสงสัย ก้องยิ้มอย่างใจเย็น นั่นแหละ ความมหัศจรรย์ของลีนา ทุกครั้งที่เธอหัวเราะหรือคิดถึงใครสักคนกลีบดอกไม้ก็จะปลิวไหว เป็นสัญญาณว่าเธอยังอยู่ เด็กหญิงก้มมองพื้นก่อนยิ้มกว้าง งั้นหนูจะดูแลสวนนี้ต่อไปค่ะ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสุข ก้องพยักหน้า ลุงดีใจมาก เธอจะทำให้ความรักของลินาคงอยู่ตลอดไป คืนนี้ ก้องและเด็กหญิงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองกลีบดอกไม้สีม่วงที่ไหวไปตามลม แสงดาวสะท้อนบนใบไม้ราวกับประกายเพชร และในอากาศนั้นมีความรู้สึกอบอุ่น เหมือนมีใครสักคนกำลังอยู่ใกล้ ทันใดนั้น สายลมอ่อนพัดผ่านและเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แผ่วเบา เหมือนมืออ่อนโยนแตะไหล่เขาเบาๆ เสียงหัวเราะแผ่วๆดังก้องอยู่ในใจ และดวงตาของเขาเปล่งประกาย ลินา เธอยังอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหม เขากระซิบเบาๆ สายลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย กลีบดอกไม้ปลิววนรอบเขา เหมือนล้อมรอบเขาและเด็กหญิงด้วยความรักอันอบอุ่น ราวกับว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่ความทรงจำแต่เป็นชีวิตจริงที่ยังคงอยู่ หลายปีผ่านไป สวนลินาเติบโตและงดงามยิ่งขึ้น ผู้คนมากมายเข้ามาเรียนรู้และได้รับแรงบันดาลใจ ก้องกลายเป็นผู้ดูแลและสอนเด็กๆ ให้รู้จักคุณค่าของความรักความเอื้ออาทรและความสุขจากการให้ ในทุกค่ำคืน ดวงดาวเหนือสวนยังคงส่องแสงเจิดจ้า กลีบดอกไม้สีม่วงปลิวไหว เสียงหัวเราะแผ่วเบาราวกับลินากำลังเฝ้ามอง และก้อง ยังคงยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ยกมือแตะลำต้นเบาๆ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบความอบอุ่น และความมั่นใจว่าความรักแท้ไม่เคยตาย ทุกสายลมทุกหยดฝนทุกดวงดาว และทุกหัวใจที่เข้ามาในสวน ต่างสัมผัสได้ถึงสิ่งเดียวกัน เธอยังอยู่ตรงนี้เสมอ ความอบอุ่นนั้นแผ่ซ่านไปทั่วสวน ทำให้ทุกชีวิตที่ผ่านเข้ามา รู้สึกได้ถึงปาฏิหาริย์ของความรัก ที่งอกงามแม้หลังความตาย และสอนให้โลกทั้งโลกเข้าใจว่า บางสิ่งยิ่งใหญ่กว่าความร่ำรวยความมีอำนาจ และยังคงอยู่ตลอดไป เวลาผ่านไปอีกหลายปี ก้องกลายเป็นชายวัยกลางคน เส้นผมสีเทาเริ่มแซมขาวมากขึ้น แต่สายตายังคงประกายอบอุ่นเหมือนเดิม เขายังคงเดินทุกเช้าไปในสวนลินา รดน้ำต้นไม้ดูแลกลีบดอกไม้สีม่วงอย่างตั้งใจ เด็กๆที่เคยมาเป็นนักเรียนช่วยงานในสวน ตอนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่หลายคน บางคนกลับมาพร้อมครอบครัว บางคนพาเด็กเล็กๆมาชมสวน และทุกครั้งที่พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ พวกเขาจะรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อบอุ่นและแผ่วเบา วันหนึ่ง ก้องพบหญิงสาวคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ เธอถือสมุดบันทึกเล็กๆและรอยยิ้มบนใบหน้า ดวงตาเธอส่องประกายความสนใจและความสงสัย สวัสดีค่ะหนูมาที่นี่เพราะได้ยินเรื่องราวของลีนา หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ก้องยิ้มและพยักหน้า ดีจังเลย เธออยากเรียนรู้เรื่องราวของลีนาหรือเปล่า หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเธอมองกลีบดอกไม้สีม่วงที่ปลิวไหวตามสายลม หนูอยากรู้ เธอคือใครกันแน่ทำไมเธอถึงมีพลังแบบนี้ ก้องหัวเราะเบาๆ ลินาเธอไม่ใช่ใครที่ยิ่งใหญ่ตามความหมายของโลกนี้ แต่หัวใจของเธอใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดคิด เธอปลูกความรักไว้และมันงอกงามในทุกสิ่งรอบตัว หญิงสาวนิ่งคิด แล้วยิ้มเบาๆ หนูอยากช่วยดูแลสวนนี้เหมือนก้อง ก้องรู้สึกอบอุ่นอีกครั้ง เมื่อลินายังอยู่เคียงข้าง เขายื่นมือให้หญิงสาวจับ ดีมาก เราจะดูแลสวนนี้ไปด้วยกัน ค่ำคืนมาถึง ดวงจันทร์ส่องแสงเหนือสวน กลีบดอกไม้สีม่วงปลิวไหวตามลมเบาๆ เสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังอยู่รอบสวน และก้องรู้สึกเธอยังอยู่ สายลมเย็นพัดผ่าน เหมือนมือบางๆของลินาแตะไหล่เขา รอยยิ้มของเธอปรากฏในใจของเขา และหัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบ หลายเดือนต่อมา สวนลินาเต็มไปด้วยดอกไม้สีม่วงบานสะพรั่งทั้งปี ผู้คนมากมายเดินทางมาชม บางคนมาหาแรงบันดาลใจ บางคนมาหาความสงบใจ และบางคนเพียงต้องการสัมผัสความรักแท้ที่ยังคงอยู่ ก้องและหญิงสาวผู้ช่วยดูแลสวน ได้สร้างกิจกรรมสำหรับเด็กๆและผู้คนรอบสวน สอนให้พวกเขาเข้าใจว่าความรักความเอื้ออาทรและความเมตตา คือสิ่งที่งอกงามได้แม้หลังความตาย และในทุกค่ำคืน เมื่อสายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ กลีบดอกไม้สีม่วงจะปลิวไหวราวกับรอยยิ้มของหญิงสาวที่เคยอยู่ตรงนั้น ก้องยืนมองท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว หัวใจเขาอบอุ่นและสงบ เขารู้ว่าความรักของลีนาไม่เคยจากไป มันยังคงอยู่ในทุกกลีบดอกทุกสายลมและทุกหัวใจที่สัมผัสมัน เสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงลมผ่านใบไม้ เสียงแมลงกลางคืน ทุกเสียงผสมผสานเป็นเพลงแห่งความรักและชีวิต และก้องรู้ว่าทุกชีวิตที่เข้ามาในสวนลินา จะได้รับทั้งความหวังความอบอุ่น และบทเรียนที่ลินาทิ้งไว้ ชีวิตอาจสั้นแต่หัวใจที่รักจะยังคงอยู่ตลอดไป และใต้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว กลีบดอกไม้สีม่วงปลิวไหว เสียงหัวเราะแผ่วเบาราวกับลินากำลังเฝ้ามอง ยิ้มอยู่กับทุกคน และบอกว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ ฤดูต่างๆผ่านไปอย่างเงียบสงบ สวนลินายังคงงดงามและเปลี่ยนไปด้วยชีวิต ดอกไม้สีม่วงบานสะพรั่งทุกฤดู ลมพัดเบาๆพัดกลีบดอกไม้ปลิวไหว และเสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังเป็นท่วงทำนองอบอุ่น ก้องเดินผ่านทางเดินที่เต็มไปด้วยดอกไม้ สายตาเขาเหลือบไปเห็นเด็กหญิงตัวน้อยกำลังนั่งวาดภาพต้นไม้ใหญ่ เธอหัวเราะเบาๆเมื่อกลีบดอกไม้ปลิวลงบนสมุดวาดภาพของเธอ ก้องยิ้มอย่างอ่อนโยน ลินาเห็นเธออยู่แน่ๆนะลูก เสียงหัวเราะและเสียงลมผสมกัน ทำให้สวนทั้งสวนเหมือนมีชีวิต ราวกับทุกสิ่งรอบตัวกำลังหายใจและขอบคุณกันอยู่ วันหนึ่ง ก้องพบจดหมายเก่าของลินาที่เขาเก็บไว้ในลิ้นชักไม้ มือเขาสั่นขณะเปิดอ่าน ตัวอักษรบรรจงและอบอุ่นเหมือนวันแรกที่เขาได้อ่านมัน ก้องหากเธออ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าฉันจากไปแล้ว แต่ชีวิตของฉันยังอยู่ในทุกสิ่งที่เธอทำ โปรดรักษาสวนนี้ให้เป็นที่แห่งความรักและความหวัง และอย่าลืมทุกชีวิตที่เข้ามาในสวนล้วนสำคัญ ก้องวางจดหมายลง น้ำตาไหลอาบแก้มแต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบ เขามองขึ้นไปที่ต้นไม้ใหญ่ กลีบดอกไม้สีม่วงปลิวไหวตามลมเบาๆ เหมือนลินากำลังพยักหน้าและยิ้มอยู่ข้างเขา หลายเดือนต่อมา เด็กๆที่เคยช่วยดูแลสวนเติบโตเป็นวัยรุ่น บางคนเริ่มนำเพื่อนและครอบครัวมา บางคนเริ่มเล่าเรื่องราวของลินาให้คนรุ่นใหม่ฟัง และทุกครั้งที่มีใครเข้ามาในสวน กลีบดอกไม้สีม่วงจะปลิวไหวเป็นสัญญาณของความรักที่ไม่สิ้นสุด ก้องยังคงนั่งบนม้านั่งไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองแสงดาวที่สะท้อนบนดอกไม้ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความสุข เขารู้ดีว่าแม้กายของลินาจะจากไป แต่หัวใจและความรักของเธอยังคงอยู่ ในทุกลมหายใจทุกรอยยิ้มและทุกชีวิตที่เข้ามาในสวน ค่ำคืนหนึ่ง สายลมเย็นพัดผ่าน กลีบดอกไม้สีม่วงปลิวไหวรอบตัวก้อง ราวกับเสียงหัวเราะและคำกระซิบของลินากำลังอยู่ใกล้เขา และเขารู้สึกได้ชัดเจนว่า ความรักแท้ไม่ใช่เพียงความทรงจำ แต่เป็นสิ่งที่ยังคงเติบโต งอกงาม และส่องแสง ในหัวใจของทุกคนตลอดไป เด็กๆวิ่งเล่นอยู่รอบตัวเขา หัวเราะร้องเพลงและปล่อยความสุขออกมาเต็มสวน กลีบดอกไม้ปลิวไหวตามลม แสงดาวสะท้อนบนใบไม้ และก้องยิ้ม เพราะเขารู้ ทุกลมหายใจทุกความรักทุกเสียงหัวเราะ ล้วนเป็นร่องรอยของลินา ที่ยังคงอยู่เคียงข้างเขา และอยู่กับทุกชีวิตที่เข้ามาในสวนลินา ตลอดไป สายลมพัดอีกครั้ง กลีบดอกไม้ปลิววนรอบตัวเขา และราวกับมีเสียงกระซิบเบาๆ ฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ ก้องหลับตา หัวใจเขาอบอุ่น และครั้งแรกในรอบหลายปี เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะทุกชีวิตที่อยู่ในสวน ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความรักที่ลินาทิ้งไว้ และความรักนั้น ไม่เคยจางหายไป ค่ำคืนหนึ่ง แสงดาวส่องประกายเหนือสวนลินา กลีบดอกไม้สีม่วงปลิวไหวตามสายลมอ่อน เสียงหัวเราะของเด็กๆเบาๆคลอไปกับเสียงใบไม้กระทบกัน ทุกสิ่งในสวนเต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่น ก้องนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความสุข เขารู้สึกได้ว่าลินาอยู่ใกล้เขาเสมอ ในทุกสายลมทุกกลีบดอกไม้ทุกรอยยิ้มที่เกิดขึ้นในสวน เด็กๆวิ่งเล่นอยู่รอบตัว บางคนรดน้ำดอกไม้บางคนหัวเราะคุยกัน ก้องยิ้มมองภาพนั้น เพราะเขารู้ดีว่าความรักของลินาได้ปลูกลงในหัวใจทุกชีวิตที่อยู่ในสวนนี้แล้ว สายลมเย็นพัดผ่าน กลีบดอกไม้สีม่วงปลิววนรอบตัวก้อง ราวกับเสียงหัวเราะและคำกระซิบของลินากำลังอยู่ใกล้ เขาพึมพำเบาๆด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณนะลินา ความรักของเธอจะอยู่กับเราตลอดไป และในคืนนั้นเอง ใต้ฟ้าเต็มไปด้วยดาว สวนลินาเต็มไปด้วยชีวิตและความหวัง ดอกไม้สีม่วงส่องประกายเจิดจ้า และหัวใจของทุกคนที่เข้ามาในสวน ต่างรับรู้ได้ว่าความรักแท้ ไม่เคยตาย เรื่องราวของลินา เรื่องราวของก้อง และเรื่องราวของสวนแห่งชีวิตนี้ จะคงอยู่ เป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไป สอนให้โลกเข้าใจว่า ชีวิตสั้นแต่ความรัก จะยังงอกงาม และส่องแสง ตลอดไป สายลมพัดผ่าน กลีบดอกไม้ปลิวไหว ราวกับกระซิบเบาๆ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ และนั่นคือการจากไปที่สงบงดงาม การอยู่ที่ยืนยาวเหนือกาลเวลา เรื่องราวจบลง แต่ความรักยังอยู่ตลอดกาล